สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Movie BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังเรื่อง โครอลไลน์กับโลกมิติพิศวง เข้าฉายปี สองพันเก้า เป็นเรื่องราวของเด็กที่ชื่อว่าโครอลไลน์โจน เธอและครอบครัวของเธอได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านใหม่ที่ชื่อว่าพิงค์พาเลซ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านหลังใหญ่ที่แบ่งให้คนเช่า โดยเด็กสาวมีเพื่อนบ้านมากมาย เช่น มิสปริง และมิสฟอร์ซิเบิล ซึ่งเป็นหญิงชราที่เคยเป็นอดีตนักแสดง พวกเธอเป็นหญิงชราตัวอ้วนกลมที่เลี้ยงสุนัขไว้เยอะมาก และชายชราอีกคนที่ทำตัวแปลกๆ เพราะเขากำลังฝึกคณะละครสัตว์หนู แถมเธอยังได้พบเพื่อนใหม่คนหนึ่งที่ชื่อว่าไวบี้และแมวดำของเขา และทุกคนเรียกเธอว่าแคโรไลน์แทนที่จะเป็นโคโรไลน์ตามชื่อเธอ และหลังจากที่เธอย้ายเข้ามา คุณพ่อและคุณแม่ของเธอก็ยุ่งกับงานของท่าน โคโรไลน์จึงทำการออกสำรวจในสถานที่ต่างๆ รวมถึงบ้านของเธอด้วย และเธอก็ไปพบเจอกับประตูบานหนึ่งซึ่งเป็นประตูลับ และประตูบานนั้นก็พาเธอไปพบเจอกับบ้านอีกหลังที่เหมือนกับบ้านของเธอ แต่ดูมีสีสันมากกว่าเยอะ เธอไปพบเจอกับคุณพ่อและคุณแม่อีกคนที่มีกระดุมเย็บติดที่ตา พ่อแม่อีกคนมีความสนใจในตัวเธอ รักและให้ความอบอุ่นมากกว่าพ่อแม่เดิมของเธอ เธอไปเจอพวกเพื่อนบ้านที่ดูน่าสนใจมากกว่าเดิม เธอสนุกสนานและมีความสุขกับบ้านหลังนี้ เธอเข้ามาที่นี่หลายครั้ง จนกระทั่งพ่อกับแม่อีกคนขอให้เธออยู่ที่นั่นตลอดไป โดยการให้เธอเย็บกระดุมที่ดวงตาของเธอ โคโรไลน์รู้สึกว่าเธอปฏิเสธ แต่ว่าเมื่อกลับมาบ้านจริงๆของเธอ พ่อกับแม่ตัวจริงของเธอกลับหายไป และเธอรู้ได้ทันทีว่าพ่อกับแม่อีกคนได้ลักพาตัวพ่อกับแม่ตัวจริงของเธอไปแล้ว และโคโรไลน์จะทำอย่างไรต่อไป เธอจะกลับไปหาพ่อแม่อีกคนแล้วให้พวกท่านเย็บกระดุมติดตาของเธองั้นเหรอ ซึ่งไม่มีทางแน่นอน แต่ว่าอย่างไรเธอก็ต้องกลับไปหาพ่อแม่อีกคนเพื่อช่วยพ่อแม่ตัวจริงของเธอ แล้วเธอจะใช้วิธีไหนในการช่วยพ่อแม่ตัวจริงของเธอ สามารถไปรับชมได้ในเรื่องค่ะ ใครที่สนใจบีบีจะแนบลิงก์ตัวอย่างเอาไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างกันได้ สำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้บีบีให้สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ เพราะอยู่ในใจของบีบีมาตั้งแต่เด็กเลย ยังจำได้ว่าตอนนั้นดูแอนิเมชันเรื่องนี้แล้วชอบมาก พอโตขึ้นแอนิเมชันเรื่องนี้ก็ยังอยู่ในหัวใจ ยังคงจดจำได้และประทับใจเสมอ จนไปหาอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือแปล เพราะอยากเก็บรายละเอียด เพราะฉะนั้นจะให้คะแนนน้อยกว่านี้ได้ยังไง น้องๆรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูสามารถไปหาดูได้ค่ะ และถ้าดูแล้วรู้สึกชอบเหมือนกันก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย